ครับ สวัสดีเพื่อนๆ อันนี้มาชมพระสมเด็จ พิมพ์ทรงยุคต้นๆนะฮะ ตามที่ผมสันนิษฐานนะฮะ เป็นข้อสันนิษฐาน ไอ้เรื่องพิมพ์ทรงนี่ไม่มีข้อพิสูจน์อะไรนะ แต่มวลสารนี่น่าจะเป็นยุคต้นยุคกลาง มวลสารจัด เป็นพระที่ผ่านการใช้งานมาก่อนนะฮะ พิมพ์ทรงก็จะเป็นพิมพ์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นพิมพ์ทรงโบราณยุคแรกๆพระสมเด็จตามที่ผมมีข้อมูลอยู่นะ เชิงเปรียบเทียบนะฮะ เนื้อจะออกขาวลักหลุดล่อนแล้ว ผิวก็จะเปิดเห็นมวลสารชัดเจนนะฮะ มวลสารก็จะเป็นกรวดขาวกรวดเทาอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูระดับ หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นี่ดูลักษณะผิว ผิวขาวนะ สวยงาม เนื้อมวลสารชัด หนึกนุ่มนะ ขึ้นมัน ผิวก็จะมีความมัน คือน้ำมันตังอิ๋วก็จะมียังมีอยู่นะ ที่ผิวถ้าขยายด้วย หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ เม็ดดำ เม็ดขาว กรวดเทา กรวดขาวนะ น่าจะเป็นสมเด็จยุคกลางๆ วัดระฆังหรือวัดบางกะพรมนี่ผมไม่แน่ใจ ไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะไม่มีข้อพิสูจน์อะไรบางครั้ง ให้เพื่อนได้ชมระดับ หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ดูผิวที่ผ่านการใช้ผ่านการเวลานะฮะ ความเก่าทางธรรมชาติ ให้เพื่อนได้ชมระดับ หนึ่พันหกร้อยเอ็กซ์ ระดับ หนึ่งพันเอ็กซ์ ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวให้ชม เห็นไหมผิว ก็จะมีรูพุนเป็นหลุมเป็นบ่อ เห็นมวลสาร เห็นการงอกของผิว รอยยุบรอยย่นรอยมวลสารที่ย่อยสลายก็ย่อยสลายไปกลายเป็นหลุมนะฮะ ผิวที่เป็นปูนขาวก็จะงอก กลายเป็นแคลไซต์นะ อันนี้ระดับ หนึ่งพันเอ็กซ์ นะ นี่ระดับ หนึ่งพันเอ็กซ์ เพื่อนก็จะเห็นรูพุน อาจจะเรียกรูพุนปลายเข็มก็ได้นะ อันนี้คือลักษณะความแห้งของเนื้อพระ เห็นไหมครับ การงอก อันนี้ทำปลอมไม่ได้แน่นอน ที่ผมพยายามนำเสนอคือสิ่งที่ทำเลียนแบบไม่ได้นะ ฝีมือธรรมชาติกาลเวลานะ อันนี้มวลสารเพื่อเห็นเม็ดสีฟ้า เม็ดสีฟ้า มวลสารสีเหลืองนะฮะ เป็นก้อน อันนี้ระดับพัน X อันนี้ดูพันหกร้อย X เราซูมไม่ดู เม็ดสีเขียว เห็นไหมครับ มวลสารสีเขียว อันนี้มวลสารสีเหลือง นี่ระดับ พันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ เป็นกลมๆ สีเหลืองนะ เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เม็ดสีดำ ผิวผ้าที่เป็นแคลไซต์ งอก นี่เนื้อจัดนะครับ นี่มวลสารสีเขียว ให้เพื่อนได้ศึกษาได้เปรียบเทียบ ใครมีกล้องก็มีโน้ตบุ๊กเก่าๆก็ได้นะครับ ซื้อกล้อง สามร้อย กว่าบาท เป็นการ ศึกษาขั้นต้นเทียบเคียงนะ จากข้อมูลที่มีอยู่ ถ้าใครมีเงินก็ตรวจยืนยันอายุด้วยก็ยิ่งดีนะ จะได้ เป็นข้อสบายใจ อันนี้สวยงามนะครับ ผิวอย่างนี้ เนื้อจัด เป็นพระยุคกลางยุคต้น แคลไซต์นี่ก็แค่อนุมานได้ บอกอายุเป๊ะไม่ได้นะ เราก็แค่สันนิษฐานใช่ไหม ผิวพระ แคลไซต์ก็คือปูนขาว เปลี่ยนมาเป็นหินปูนนะฮะ จากปฏิกิริยาเคมีทางอากาศ คาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ พบ เป็นกรดทางเคมีนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ อันนี้ ให้เพื่อนได้ชม นี่มวลสารสีเหลืองนะครับ ดูผิวนะฮะ ผิวพระที่ทันอายุ ทำปลอมไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลงกล้อง พันหกร้อย เอ็กซ์ ก็ ดูได้แยกได้เลยฮะ ทุกเนื้อชัดเจน เพราะฉะนั้นกล้อง สิบ เอ็กซ์ บางทีมันตัดสินได้จากผู้มีประสบการณ์ระดับหนึ่ง แต่ถ้าพระเก๊ไม่ไม่มีแคลไซต์แน่นอน พระ สามสี่สิบปี ห้าสิบปีเนี่ย มีน้อยมากนะฮะ ผิวไม่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะแยกแยะได้เลย กล้องระดับ พันหกร้อย เอ็กซ์ นี่มวลสารสีเขียว แคลไซต์ เม็ดขาว เนื้อสวยนะครับพระ ก็เศษพระกำแพงก็จะมีน้อย ยังไม่เจอนะ อาจจะอยู่ด้านข้างนะฮะ อันนี้เม็ดเขียว สีเหลืองนะ มวลสารสีเหลืองนะ ผิวงอกแคลไซต์ชัดเจน นี่พระ อาจจะยุคกลาง ยุคต้น ยุคต้นมายุคกลางนะ อันนี้ด้านหลังของพระ ความลับในพระสมเด็จ ผมคิดว่า มีหลายๆท่าน พยายามไขปริศนา ผมคิดว่าอย่างผมก็มีข้อมูลระดับหนึ่ง ผมคิดว่าสำหรับผมนะ ก็ไขปริศนาได้เกือบหมดแล้วนะครับ ลักษณะพระสมเด็จทันยุคมีอะไรบ้าง พระกำแพงนี่ก็ชัดเจน เพราะผมมีพระกำแพง หลักฐานอ้างอิงพอสมควร เหลือแค่ใช้เครื่องมือตรวจยืนยันอายุนะ เดี๋ยวจะนำมาเปิดเผยให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวหาทุนทรัพย์ไปตรวจอายุก่อนนะ เป็นหลักฐานยืนยันอีก อีกด้านหนึ่ง คือกล้องระดับพันร้อยก็ดูได้แคลไซต์นะฮะ โครงสร้างดินก็ดูได้ ระดับพันร้อย แยกแยะได้ ถ้าดูเป็นนะฮะ ถ้ามีประสบการณ์ มีข้อมูล เนื้อดินเก่าพันปี เจ็ดร้อยปีก็จะเห็นแคลไซต์งอกเหมือนกัน เพราะ เพราะในดินมีหินปูน เพราะฉะนั้นเวลาเผาไฟทำพระเนื้อดินเผาก็ หินปูนก็จะกลายเป็นปูนขาวระดับหนึ่งแต่ไม่เยอะ ก็จะเห็นแบบเขาเรียกไขนวลอะไรประมาณนี้ ถ้ากล้องพันร้อยก็จะเห็นความแตกต่างความแห้งของเนื้อดินนะ พระสมเด็จก็เหมือนกัน พระสมเด็จนี้ชัดเจนดูง่ายกว่าพระเนื้อดิน นะครับ นี่ก็ดูผิวเนื้อจัดนะฮะ อันนี้หาดูยากนะฮะ พระเนื้ออย่างนี้ พบได้น้อยนะ ตามประสบการณ์ผม พบเห็นได้น้อยนะ เนื้ออย่างนี้ เนี่ย เนื้อแบบนี้พบเห็นได้น้อยนะครับ ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ้างนะครับ